นะครับ คลิปนี้ผมฝากเรียนไปถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ผมฟังคลิปในการเจรจากับสมเด็จฮุนเซนจนจบ ไม่มีท่าทีไหนที่นายกจะปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินประเทศไทยเลย มีหนำซ้ำยังมีคำพูดที่ว่าหากสมเด็จฮุนเซนต้องการอะไรจะจัดการให้ ผมมาพูดในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านคือผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกระผมในฐานะนายกรัฐมนตรี ผู้บังคับบัญชาของผมหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน จะมีความคิดเห็นแตกต่างกับผมอย่างไร ผมไม่ทราบ แต่วันนี้ในฐานะผมคือพลเมืองของประเทศไทยคนหนึ่ง ผมไม่พอใจ ท่านไม่มีท่าทีที่จะหวงแหนประเทศไทย ท่านไม่มีทีท่าที่จะปกป้องอธิปไตยของไทย กับคำพูดที่บอกไว้ว่า หากต้องการอะไรจะจัดการให้ และมีหนำซ้ำยังบอกว่านักรบชายชาติทหารแม่ทัพภาค 2อยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าน ในฐานะผมคือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านไม่สมควรจะเป็นนายกครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหายาเสพติด ปัญหาปากท้อง หรือปัญหาความมั่นคงของประเทศ ท่านควรลาออกครับ นี่คือลูกน้องของท่าน ลูกน้องกระจอกกระจอกคนหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ เพื่อแผ่นดิน เพื่อราชบัลลังก์มาโดยตลอด มาวันนี้ได้ยินเสียงนี้คำพูดนี้ และณเวลานี้มีหลักฐานยืนยันแล้วว่า มีรัฐมนตรีบางส่วนก็ไม่พึงพอใจในพฤติกรรมลักษณะนี้ในการเจรจาของท่าน ได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นรัฐมนตรี มีผลวันที่ 19 มิถุนายนพรุ่งนี้ ส่วนตัวผมนะครับ ผมพูดในตามสิทธิรัฐธรรมนูญมาตรา 34 ที่กับผมมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น และที่สำคัญผมคือคนไทย เกิดใต้ร่มโพพระบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเกิดบนแผ่นดินนี้ประเทศสยามที่ทุกราชวงศ์ที่ทุกพระมหากษัตริย์รักษาไว้ มาวันนี้ครับ ได้ยินแบบนี้ในฐานะลูกน้องคนนี้ ใครก็ตามผู้บังคับบัญชาคนไหนก็ตามจะจวกผมจะลงโทษผม มึงลงโทษกูได้เลย กูพูดส่วนตัวกู กูรักแผ่นดิน กูรักประเทศชาติ กูรักอธิปไตยของกู และบอกได้เลยครับ ทหารยืนอยู่เคียงข้างประชาชนและประชาชนทั้งประเทศ เราอยู่ฝั่งเดียวกันกับทหารนะครับ ในฐานะผมเป็นผู้ใต้บัญชาของท่าน ท่านควรลาออกครับ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการเป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นผู้บังคับบัญชาของผม นี่พูดจากใจ ถึงแม้ว่าลูกน้องของท่านจะไม่มีใครออกมาพูด ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน คนไหนจะไม่มีใครออกมาพูด ผมไม่สน แต่กูจะพูด เพราะกูไม่พอใจ ที่นายกของกูเป็นแบบนี้ ลาออกครับ คนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำ ตามนี้ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ